ข้อความจากเมตายา สิบห้า ฉันคือเมตายา เธอพิสูจน์ว่าฉันมีไม่ได้ เพราะฉันคือความไม่มี เธอสัมผัสฉันไม่ได้ เพราะฉันไร้รูป เธอมองเห็นฉันไม่ได้ เพราะฉันไร้กาย แต่เธอสามารถเป็นฉันได้ เพราะเธอมีความเป็นฉันอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่เธอเป็นผู้อ่อนน้อม นั่นเท่ากับเธอเป็นคุณสมบัติของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอเป็นผู้เรียบง่าย นั่นเท่ากับเธอเป็นพื้นฐานของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอเป็นผู้ไม่คิด นั่นเท่ากับเธอเป็นบุคลิกของฉัน เมื่อไหร่ที่เธอเป็นผู้พอใจกับทุกสิ่ง นั่นเท่ากับเธอเป็นอัตลักษณ์ของฉัน เมื่อเธอแสดงออกซึ่งความเป็นฉันแล้ว เธอจะพบว่าฉันคือความสมบูรณ์แบบ เพราะความอ่อนน้อมได้พาเธอไปสู่ความโอบอ้อมอารี เพราะความเรียบง่ายได้พาเธอไปสู่สันติสุข เพราะความไม่คิดได้พาเธอไปสู่การรู้ เพราะความพอใจกับทุกสิ่งได้พาเธอพ้นจากพันธนาการ เมื่อผลลัพธ์แห่งความเป็นฉันปรากฏขึ้น เธอจะพบว่าฉันคือความมหัศจรรย์ เพราะความโอบอ้อมอารีได้พาเธอสู่มิตรภาพ เพราะความสันติสุขได้พาเธอไปเป็นอริยชน เพราะการรู้ได้พาเธอไปสู่ความรู้อันไร้ขีดจำกัด เพราะการพ้นจากพันธนาการได้พาเธอกลับไปสู่ที่ที่เธอจากมา ดังนั้นสิ่งที่เธอต้องทำคือทำสิ่งเดียวกับฉัน หากเธอปรารถนา จะสร้างครอบครัวที่ผาสุก เธอจงทำตัวเองตามคุณสมบัติของฉัน หากเธอปรารถนา จะสร้างสังคมแห่งมิตรภาพ เธอจงทำตัวเองตามพื้นฐานของฉัน หากเธอปรารถนา จะสร้างสังคมแห่งปัญญา เธอจงทำตัวเองตามบุคลิกของฉัน หากเธอปรารถนาจะสร้างการเปลี่ยนแปลง เธอจงทำตัวเองตามอัตลักษณ์ของฉัน เมตยา ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ